ที่ต้องปล่อยเดี๋ยวก็ปล่อยขาด
โอ้ยโอ้ยเร็วแขนขาดสิ
ฮะ
เร็ว โอ้ยกัดกัด
ครับไม่พอ นี่ครับ มุมกล้องโอ้ใหญ่จริงๆครับตัวนี้ โอ้ครึ่งกิโลกว่านะครับเนี่ย
ผมใหญ่สุดใน วันนี้เลยครับ
ผมโอเคครับ
แขนล้วงไม่ถึงผมก็ไม่รู้จะทำไงครับ
ครับผม
โอ้
อยากจะให้
ว่าเขาอยากให้ล้วงถึงจะแย่
ระวังมัน โลมั้งนะฮะโอ้ครึ่งโลอยู่มั้งนะ โตจริงครับตัวนี้ ครับผมนี่ครับดูกลางแจ้งเลยนะครับ งานสุดๆนะครับนี่ครับ พานฝินเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
เดี๋ยวให้พานฝินเช็คดูหน่อยครับ เช็คเลยพานฝิน โอ้ดูคำเอาดิน อันนี้ไม่ใช่รอยปูครับรอยนกใช่พานฝิน <laughs> เอาละครับ
ลองดูก่อนครับทิศทางไปทางไหน
ครับ กลางแจ้งเลยครับคุณผู้ชม โอ้
ถึงตัวแล้วครับพาน
นี่ใช่ไหม
หนีลงไปอีก
โอ้เมื่อกี้มันอยู่แค่กลางรูพันฟิน
เนี่ยหนีแล้วครับ
ใจเย็น โอ้อย่างนี้โอ้
กว้างมากครับ
ผมไซส์ใหญ่แน่นอนครับใช่ไหม
นี่น่าจะสวยครับ
ผม เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นมาแล้วครับ <laughs> ดูนี้ง่ายๆนะครับคุณผู้ชม มากันสามพานนะครับวันนี้พานปันล่วงหน้าไปก่อนแล้วครับ ผมก็พานฟิน ทำหลังครับ หนีบอยู่เลย
มันอยู่ช่วงล้วง
ครับ
เลี้ยวดี
รูฟางมากเลยใช่ไหม
ขาแหย่สบายครับ
<laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันครับท่านผู้ชม ทีรูใหญ่มันตัวไม่ใหญ่นะครับ
ครับผม
แต่มองมันไม่เล็กอะ
นี่มัน
โอ้สองกระดองนี่หมอพันฝินมันขุดรูจะลอกคราบด้วยครับ หนีบอยู่ไหมนะ มาแล้วครับ พยายาม
มันเลี้ยวครับ
มือครับ โอ้ เห็นครับ รูมันโค้งมันแย่ยากครับคุณผู้ชม
นี่ติด นี่ก็กลัวจะปล่อยกลามเหลือเกิน
<laughs> ไปเอามันยายเดี๋ยวมันหนีบแล้วมันปล่อยกล้ามนะครับคุณผู้ชม แต่ถ้ามือหนีบไม่ปล่อยนะครับ ถ้ามันหนีบของแข็งครับชอบปล่อยกล้ามครับ มือมันจะนิ่มมัน
โอ้ปล่อยกล้ามจริงนะครับ
ไหนดูกล้ามไม่กล้ามมันไหน โอ้ย ใสสวยอยู่ครับ เอ๊ะมัน
ใส่สวยอยู่ครับ
เออ เอา เฮ้ยขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
พันฟิตมือต้อนเลย <laughs> ใช่ป่ะโอ้ใช่ครับ โอ้กล้ามม่วงครับโอ้ย
โอ้ใส่สวยครับ
ครับผมเยี่ยมมากเลยครับ <laughs> ครับปูกลางทุ่งครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ <laughs> ครับพันฟินล้วงอยู่ครับ
โอ้ย กัด
หนีบเลยครับฮะ
กัดแล้วครับกัดติดเลยครับ โอ้ยเขาเนื้อด้วยว่าไม่เข้าไม่ได้โอ้ย
โอ้ย
ย่ำโอ้ย
โอ้ย โอ้ยตัวตัวโอ้ยทำไงอะพันฟิน พันฟินต้องปล่อยเดี๋ยวก็ปล่อยกล้าม ปล่อยมันบก
โอ้ย
โอ้ยหนีบ
โอ้ยโอ้ยเขาเนื้อโอ้ยโอ้ยแฮกโอ้ยลูกแฮกเขาเนื้อจริง
ฮะ
เร็ว โอ้ยกัดกัด
กัดกัดไปออก เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปพันฟินบ้างครับ
โอ้
อืม
โอ้ย เจ็บจัด
โอ้ยโคนเต็มปาก โอ้ย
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 โอ้ยได้เลือดเด้อไม่ไม่เหลือนะ โอ้ยเลือดไม่ออกนะ
โอ้ยหนังเหนียวนี่ว่าฮะ
สิงเก่าไปไหนแหละตัวมันนี่
นู่นครับตัว
โอ้ย
ครับผมเดี๋ยวรอพันปิ่นเคลียร์พื้นที่แป๊บครับนี่
หืม
เดี๋ยวมาดูรูนี้ต่อเลยครับคุณผู้ชม โอ้ยนี่พานฟิน
มีเจ็บไปตัวนี้
โอ้ฝนตกครับดุ นี่ครับ อยู่ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เนี่ย
ลอยสิครับ
ครับรอยตีนมา
ใกล้ๆกันเลย
โอ้ยผ่านฟินรูนี้โตครับ
มีแตนไหมครับเนี่ย
ไม่มีครับ ผ่านรูนี้ นิ้วแบนแปะนะครับ โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชม มันลอกคราบไว้ครับนี่
เอาถุงมือ
โอ้ย
ถุงมือทิ้งไหนเลยนี่มีทีเดียว
ฮะ
มีโป๊ะเดี๋ยวถุงมือทิ้งเลย
กล้ามขนาดนี้ครับ มันโตขึ้นอีกสามเท่านะครับท่านผู้ชมลอกคราบทิ้ง
ที่เอาถุงมาแล้วนี่วะถุงมือ โอ้ยนี่
ครับกินเตรียมตัวแป๊บนึงครับ ดูใหญ่ไหมนะ
ไม่กล้าล้วงหรอกครับ
ครับผม
ผมเห็นกามที่มันถอดไว้แล้วโอ้โห
ประมาทไม่ได้ครับ
น่ากลัวเหลือเกิน อืม
โค้งไง โดนเนี่ย เนี่ยครับเออดีเกินครับ
เจาะ
ไม่ต้องกลัวโดนลากครับเดี๋ยวเราเจาะที่ว่างๆนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอพันฝิ่นแป๊บนึงครับ พันฝิ่นเจาะแล้วครับพันฝิ่นร้องขึ้นมาแล้วนะครับ
ขึ้นแล้ว ไม่รู้จะออกทางนู้นหรือเปล่า
เดี๋ยวขึ้นมาแล้วเดี๋ยวต้อนออกปากรูเลยพันฝิ่น
ขึ้นนี่แล้วครับขึ้นนี่แล้ว
ไหน
ขึ้นตรงนี้โอ้ยหนีขอครับเยอะเลย
มือจับเลย
ไม่ใช่ขึ้นช่องนี้เลย
ครับ โอ้ฝีมือจริงๆครับพานคนนี้เมื่อกี้ถูกหนีไปเอง
ออกนู่นนะผ่าน
ออกออกปากรูอะ
ผมว่ามันออกปากรูแล้วนะ
พานฝิ่นเอาแขนต้อนมาเลย
เดี๋ยวผมเอาเสียมดักก่อนนะ
อาจจะออกปากรูครับคุณผู้ชม ปูปูปูแข็งหรือเปล่าพานฝิ่นโอ้ยนี่ไง
โอ้ย สวยมากครับผ่านดักนะครับ
ครับครับครับ เดี๋ยว โอ้ยตัวตัวผู้ตัวเมียวะเนี่ยตัวผู้
โอ้ย ตัวผู้ครับเฮ้ยปูตัวเมียครับ
หืม
เฮ้ยไม่กาม
เฮ้ยตัว
ตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้
เออ หามุมจับไม่ได้นะครับคุณผู้ชมจับไม่ดีเดี๋ยวโดนอีกครับ
บาดเจ็บครับ
ครับผมปู หน้าฝนนี่มันดุครับ เนี่ยขึ้นมาแล้วพันดินใจเย็นใจเย็นเด็กคานขึ้นมาเลยอุ้ยสีแน่นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจับให้
ปูตัวเมียครับ
เดี๋ยวผมจับให้พันฟิน
ปูตัวเมียปูตัวเมีย ผมว่าปูตัวเมียนะ
โอ้ย
ผมว่าปูตัวเมียครับกล้าม
โตที่สุดเลยครับตัวนี้ โอ้
ตัวเมียไหม
ยโตโอ้ยตัวเมียครับ
ผมบอกแล้วปูตัวเมีย
โอ้ยไข่พันฟิน โอ้ยแน่นปักอ่ะพันฟินจับ
วางครับปั๊มครับโอ้ยปูตัวเมียครับ
โอ้ยตัวเมื่อกี้ว่าโตแล้วตัวนี้โตขวาบานมันครับชม
ดูครับสวยๆโอ้โห
ไหนโชว์หน่อยสิ โอ้ยพันฟิน
ตัวนี้สิครับ
ครับผมโอ้ย
เห็นไหมครับ
เดี๋ยวหามุมกล้องโอ้ยใหญ่จริงๆครับตัวนี้ โอ้ยครึ่งกิโลกว่านะครับเนี่ย
ครับผมใหญ่สุดในวันนี้เลยครับ
ครับผมโอเคครับ ครับผม นี่ครับ นี่ท่านผู้ชมรอยมันอย่างนั้นนะครับไม่ใช่รอยนกนะครับเนี่ย นี่ ดูมันครับ นี่ครับ พานฝินเราคนเจอครับโอ้โห ใหญ่แน่นอนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้พานฝินจัดการครับ
เดี๋ยวลองวัดดูความเรดาร์ไปทางไหน
ครับโอ้
โอ้ยรูสวยมากครับ
ครับผม
รอยเท้ารอยอะไรดีครับ
อืม
โอ้ย
ดูเนี่ยครับจะเป็น the best ครับดีที่สุดแต่ไม่รู้จะเอาไหวหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม
มันเข้าไป
ครับ ผมว่าไม่น่าลึกครับปูแบบนี้
โอ้ย
นี่ครับพันฟินเจาะแล้วครับ มันแบบไหนอ่ะพันฟินดิ่งลงหรือเปล่าครับ
โอ้ยเจาะอีก ย้อนไปหน่อย
ครับผมโอ้รูมย้อนกลับครับ เฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่โดนอ่ะ ดูย้อนกลับไปหน่อย
เออตรงนี้ไงเจาะว่างช่องว่างนี่เลยโอ้
จะเปิดตรงนี้ไง
เออโอ้ย ว้าปากแตกก็ว่าพันฟิน โอ้ยสัตว์ อืมเหยียบกิ่งแห้งครับเดี๋ยว นี่ครับผม ถึงแล้วนะครับ
ขึ้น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 
ขึ้นไหม ผ่านฝิ่นลองจะเป็นปูปีศาจครับไซส์ น่าจะใหญ่
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ
จริงป่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้น เนี่ยโดนเขาเลยนี่
เออ
มันอยู่ยังไงวะ
มืดจริงๆเลยครับผมฝนมาอีกแล้ว
โอ้ มันขึ้นแล้วไปไหนหายอ่ะ
เอาขามันเป็นขาลงไปอีก
หนีบแล้วครับ
ใช่ปะ
หนีบนะ
ตัว
หนีบเลยอุ้ยปล่อยนะ ตอนนี้ตะขาไม่เหลือแล้วครับ
เออ ครับผม ขี่พานฟินเอาขาแย่ไปวัดดูครับ <laughs> ไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปครับ ถ่ายเอาตอนเน้นๆเลย แสงไม่ดีเลยครับท่านผู้ชม
เนี่ยมันหลบอยู่ยังไงเหมือนวะ โอ้อยู่ในช่องเลี้ยวเลย
เนี่ยขาลงไปไหมขาเอาขา
ขาเดียวเละไอ้น่ะ
เออขาลงไปสกัดเอาไปปลายเท้าเขี่ยเขี่ย
หนีบแล้วครับ
เยอะ
หนีบติดเลยครับเนี่ย
ครับผม ล้วงก็ล้วงไม่ถึงนะครับท่านผู้ชมลากค้ำคออยู่
เห็นไหมหนีบติดเลย
เฮ้ยอย่าไปเยอะใหญ่ เออ
เอาไม่ขึ้นปล่อยเลยปล่อยกามเปล่าไม่รู้ลืมขึ้น
ขึ้นมาเนี่ย ค่อยๆค่อยๆขยาวขยาวพันฟิน ตัวซับเขา
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยปล่อยฟองฟอดใช่ไหม
ไหน อยู่ตรงนี้เอง
เนี่ย มันอยู่ในลบ
ครับ
มันไม่ขึ้นเนาะมันลบนะ
เออ นี่ครับ พานฝิ่นล้วงไม่ได้ครับพานฝิ่นเอาขาแย่ไปครับดูเองครับว่ารูมขนาดไหน
เหยียบปูด้วยยังไงเนี่ย
เหยียบปูเหยียบอะไร
โอ้ยน้ำคันแยงไปมันหนีบหน่อง
นี่ครับดู
มัน แขนล้วงไม่ถึงผมก็ไม่รู้จักจะทำไงครับ
ครับผม
โอ้
แต่อยากจะให้
เนี่ยครับอยากจะล้วงอยากจะแย่แต่มันทำไงไม่ได้ครับ
อยากจะเอาตัวให้ท่านผู้ชมดูครับมัน
ครับ
ดูครับขาแหย่ได้ขนาดนี้ท่านผู้ชมคิดดูครับตัวจะขนาดไหน
จนปัญญาเลยครับ โอ้ ไม่รู้จะทำไงท่าน
ล้วงไม่ได้ครับปานฝิ่นแล้วขาแหย่ดูครับว่ามันลึกแค่ไหน
แค่น่องผมเลยครับท่านผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวมาคอยติดตามตัวจะใหญ่เล็กแค่ไหนครับโอ้
ครับผม ไก่ฟาร์มจริงนะครับ โอ้ย
อืม อืม
<laughs> ดูสภาพเอาครับ
อืม
นี่ครับท่านผู้ชมโอ้ย ใจกลางป่าครับ เนี่ยครับ พันฟินลงตัวโตมากครับคุณผู้ชม
ตัวสวยครับปูตัวนี้เดี๋ยว
<laughs>
เรามาชมกันว่าจะเป็นปูอะไร
ครับผม
โอ้ยตัวเป็นกิโลแน่
<laughs> โอ้ยพันฟินร้องใหญ่จัดครับคุณผู้ชม
โอ้ย
นี่อะครับมันล้วงไม่ได้
เสียมมันขุดก็ยังไม่ได้ผมจะใช้ตีนเท้าวักเอาดินออกนะครับเนี่ย
ครับผม โอ้ย อาจจะใหญ่ที่สุดในฤดูกาลใช่ไหมพันฟิน
ครับผม
พันฟินเอา เท้าขยายรูอยู่ครับ
ผมว่าไม่น่าพลาดปูไข่
<laughs> ปูไข่หรือไม่ก็ตัวผู้เป็นกิโลแล้วมั้งเนี่ย
ครับ
ครับผม นี่ครับท้องฟ้าฝนก็กำลังจะมาครับเดี๋ยวแข่งกันดูครับ ว่าจะทันฝนไหม เอาไงดีพันฟิน
โอ้ลงไม่หลอดนี่ว่า
ฮะ
ลงไม่หลอดลงไม่หลอด
เฮ้ยขึ้นแล้วพันฟินค่อยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเอาเสียมดักดักหลังก่อนจะได้ลงไม่อีก
ครับผม
ได้ลงไม่อีก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้นมาแล้วครับ
ตัวเมียครับผมว่ามันเป็นปูตัวเมียนะ
ตัวเมียนะกองตัวเมีย จะเอามือจับก็ไม่กล้าจับนะคุณผู้ชม โอ้ย เนี่ยมือมือ
มือไม่ถึงอ่ะมันนอนไม่ได้ไง
โอ้ยโอ้ย
ดูตัวสิครับ
ครับ
ปูตัวเมียครับ
ครับผม
ปูตัวเมียแน่นอน
โอ้หลงไปมั่ง
อุ้ย ไม่ลงครับผมเอาเสียมอุดไว้แล้ว
ครับผม มันปิ่นดักทางไว้แล้วครับ โอ้ใหญ่แน่นอนครับคุณผู้ชม
ตัวเมียครับปูตัวเมียร้อยเปอร์เซ็นต์
เนาะ
อ่า
<laughs>
ยังไม่ลงอ่ะยังไม่ลงอ่ะ
แอบอยู่แถวเนี้ย
เดี๋ยว มันล้วงไม่ถึงนะครับนอนไม่ได้
ครับผม โอ้ย ถ้ามือลงถึง
นี่อยู่ตรงนี้ไง
เรียบร้อยไปนานแล้วครับคุณผู้ชม
เฮ้ยน้ำเพิ่มเพิ่ม อุ้ยหลอดหลังอีก
ฮะ
อยู่หลังเสียมอีก
โอ้ย
จะลงหลังอีก
ถ่ายยากครับคุณผู้ชม
แม่เสียมดักไม่อยู่เว้ย
ลงไปอีกแล้ว
อยู่ตรงนี้ยังไม่ลงลึกอ่ะ
อืม เนี่ยโอ้ย จะมีสองตัวหรือเปล่าว่ามันเป็น
ตัวเมียตัวเมียจริง
ขึ้นมาแล้วนะ
อยู่นี่เอง เดี๋ยวเสียมดักนู่นก่อน
หมกดินใช่ไหมนะ เอาเสียมอีกอันฝาดขึ้นมาเลยไม่ได้อะ หลบมุมอยู่ครับ
ไม่หายอีกอ่ะ โอ้นี่ โอ้นี่เขาอยู่รู้นู่น
เยอะ
อยู่ตรงเนี้ย
เออจะเอามือ
ดีดิลวงได้มาตรงนู้น
ได้ได้จะผ่านฟิน
มันลงไม่ถึงอ่ะดิ
อืม
ตรงนี้นอนได้มั้ย
เออเอาละครับ ทีนี้ผ่านฟินจะล้วงแล้วครับโอ้ยเนี่ยครับมัน
โอ้
เราก็ไม่อยากจะนั่นแล้วครับ เปิดไปลากนึงครับไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมันก็งอกคืนใหม่ครับ ไม่อยากจะแตะต้อง ทำลายรากมันนะครับ ไง
อยู่ตรงไหน
ดีบข้อมือพันฟิน
ไปนี่หายอ่ะแป๊บเดียว
เฮ้ย
ไปเนี้ย
ไปไหน
อืมกี่เคลียร์โดนอยู่นี่วะ
เออ
เดี๋ยว ไปไม่หายอ่ะ จะล่วงหายหายเดี๋ยว
ครับ
โอ้อะไรวะ
ครับผม เปลี่ยนมุมครับผ่านฟินล้อมันขึ้นมาทางนี้ครับ
นี่ไงเห็นขาแล้ว
ไหน
นี่ถอยลงไปอีกแล้ว
แท ฮะเฮ้ยกระดักเสียง
อยู่นั่นไงเห็นเห็นเห็น
เออเห็นเห็นเห็น
เห็นเห็น โอ้ มุดไม่ลง
ดูครับ
ผ่านแค่เอา
ฮะ
กระดิกเทียไม่ทิ้งเลย
อ่ะอ่ะโอเค ดิกแบบไหน
เออมาหน่ามาหน่ามาหน่า
อ่ะ
เดี๋ยวขอดีกว่าขอขอขอ ขอขออันหนึ่ง
นี่ครับ
โอ้
ทุลักทุเลจริงๆครับคุณผู้ชม ใจกลับลงไปครับพันเฟน ถ่ายยากเลยครับท่านผู้ชม ไหน
มันเกี่ยวเสียมแล้วมันเกี่ยวปูมัน
<laughs> เฮ้ยเกี่ยวปูแล้ว
มีปูอะ
ปูเสียงปูครับ ไปดีงะมาแล้วนี่ ขึ้นแล้วครับโอ้ยตัวมัน
ปูไข่ครับ
ครับพันฟินว่างั้น
ผมว่ามันเป็นปูตัวเมียแล้วนะ
โอ้ย
ตัวเมียจริงครับ
ครึ่งโลมั้งนะฮะ
โอ้
โอ้ยครึ่งโลอยู่มั้งนะ โอ้ยโตจริงครับตัวนี้
ปูไข่ครับ โอ้โห เดี๋ยวล้างน้ำให้ดูครับ
เออเดี๋ยวล้างน้ำดูหน่อยครับผู้ชม
โอ้ย
โอ้ยแน่นอนจริงๆครับพรานคนนี้ นี่ครับพวกผมปีนกันมานะครับเนี่ย
ลมทั้งนั้นเลยครับ
ผม
โอ้
โอ้ยตัวแน่นปักเลยครับผู้ชมเดี๋ยว
ปูไข่นะครับดูครับตัว
นี่ครับเทียบกับฝ่ามือนะครับ ครับผมเดี๋ยวไปกันต่อครับโอ้โห
ครับ
ผมรูริมคลองเลยครับ อุ๊ยนี่ไง
เนี่ยโดนกกแก๊กกกแก๊ก
ปันเบิกครับแจโดนแล้วนะครับเนี่ย
พอโดนที่ก็หายไปเลย
เออไปต่อหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยนี่ไงโอ้ย
อ๋อมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
หนีบแล้ว เสียงโก่งนี่พันปันใช่ไหม ครับถ้าออกมาจับไม่ทันลงน้ำเลยครับเนี่ย
อยู่ข้างบนเว้ยมันอยู่ข้างบนนี่
เออ ครับพันปันเบิกนิดนึงครับ ตัวไม่เล็กก็ นี่ครับของธรรมชาติครับ น้ำกำลังไหลลงอยู่ครับเนี่ยออกไหมพันปัน โอ้ยโอ้ย โก่งครับท่านผู้ชมเสียงนี้ เฮ้ย
กี่หมาแล้วนะ
เออมาหลุดตรงนี้เอง มันจะออกจะย้อนแสงย้อนแสงครับท่านผู้ชม อืม โอ้เสียงแบบนี้กล้ามใหญ่ครับท่านผู้ชม เนาะ โอ้ย เสียงฟังจากเสียงผมว่าสามขีดขึ้นไปครับปูตัวนี้ หนีบไหมเนี่ยพันปัน
ไม่หนีบเลยแหละ
<laughs> ใส่จะกล้ามโตครับท่านผู้ชมหนีบขอไม่ติด
โอ้ยเมื่อย <laughs> มันอยู่ข้างบนไง
อืม ครับเมื่อยแน่นอนครับท่านผู้ชม อยู่ท่านี้ด้วย ใจเย็นพันปัน
แม่งมันมีรูมันไปอยู่ขึ้นบนไปหน่อยเป็นรู
อืม
มันใช่เราต้องยกหามันตลอด
ครับมันเกาะอยู่บน เราต้องงัดขอขึ้นแล้วเมื่อยน่าดูเลยครับท่านี้ เสียง
สวยนะ
อืมเสียงอาจจะถึงมีครึ่งกิโลครับเนี่ย คนขุดประจำประจำจะฟังเสียงรู้นะครับท่านผู้ชมว่าเล็กหรือใหญ่ เกี่ยวไม่ติดเลยนะ
อืม
มันไม่หนีบเลยครับท่านผู้ชม
เดี๋ยว
เดี๋ยวพันปันเปิดอีกแป๊บนึงครับ
โอ้ยเหนื่อยเลยอ่ะ
เสียงกล้ามหลุดหรือเปล่าพันปัน
นั่น
อะไรมันออกมาวะ
ออกมาแล้วตัวแรกครับ
โอ้ โห ตัวเดียวสองตัวป่ะ
โอ้ยหลุดเลย
มีกล้ามกล้ามหลุดครับ อืม
ม่วง
กล้ามม่วงครับ
ไม่แน่นเท่าไรเลยแค่
เออไม่ค่อยแน่นครับคุณผู้ชม นี่ครับใหญ่อยู่ ผมเดี๋ยวไปดูรูต่อไปกันครับ
หลุดไปกาม
<laughs> โอ้ สามสี่ขีดแล้วนะ
สามขีดครับ
ครับผม ครับคุณผู้ชมครับ ผลงานรวมครับ สิบกว่าแต้มนะครับเนี่ย นี่ครับดูขนาดไซส์เองครับ นะครับ น้ำขึ้นแล้วครับ บรรยากาศในคลองครับ